รักขังใจตอนที่ 41 รุ่งเช้าพ่อแสบรู้สึกตัว ก็รู้ว่าเมื่อคืนเขากับพัตเตอร์ไม่ได้มีอะไรกัน มันเป็นไปได้เหรอที่พัตเตอร์ไม่ทำอะไรเขา หรือว่าเมื่อคืนนี้พัตเตอร์จะเมาหนักเหมือนกัน แล้วตัวเขาก็จำอะไรไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่ากลับมาที่ห้องตอนไหน พอเขาขยับพัตเตอร์ก็ตื่น ไอ้เผือก ฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจทำให้นายตื่น ไม่เป็นไร จะไปไหนล่ะ นอนต่ออีกสักหน่อยเถอะนะกำลังสบายเลย สบายอะไรเล่าอึดอัดจะแย่ นี่นายกอดฉันทั้งคืนเลยเหรอ ก็ อาจจะเหนื่อยด้วยละมั้ง แล้วแถมยังดื่มอีก ใครไม่รู้เมื่อคืน เมาตัวอ่อนไปหมด ฮะ ตัวอ่อน ใช่ แล้วเมื่อคืน พอนายพาฉันกลับมาที่ห้อง นายก็หลับเลยเหรอ รู้สึกเหนื่อย เพราะฉันใช่ไหม ที่ทำให้นายเหนื่อยขนาดนี้ ไม่ใช่เลยเป็นเพราะงานของฉันต่างหาก เรื่องของแสบอ่ะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น จริงเหรอ จริงสิ อย่าทำหน้าแบบนั้นมันดูเหมือนไม่ใช่แสบเลยนะ ทำหน้ายังไงเล่า ก็ทำหน้า หน้าแบบนี้ไง โอ๊ยเจ็บนะมาดึงแก้มเขาทำไม อาจเป็นหลายๆครั้งที่พัตเตอร์อยากจะจับแก้มของน้องอย่างนี้ แต่ทุกครั้งที่เขาเห็นแสบ แสบก็มักจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสมอ มันไม่บ่อยนัก ที่เขาจะเห็นใบหน้าของแสบปราศจากแผลตั้งแต่รู้จักกันมา เจ็บมากเหรอ ก็เจ็บสิจับแค่นี้ทำเป็นเจ็บ ที่ไปมีเรื่องกับคนอื่นเนี่ย โดนจนปากแตก คิ้วแตกไม่เห็นบ่นเจ็บสักคำ ก็นั่นมันอะไรถ้าเถียงไม่ออกก็อย่าเถียงดีกว่า โหยเดี๋ยวนี้ นายคิดสู้เหรอไอ้เผือก เปล่าซะหน่อย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะแสบที่โต้เถียงกับพัตเตอร์ พัตเตอร์รับสายแล้วก็ส่งต่อให้กับแสบเป็นยูโรที่โทรมา ส่วนตัวเขาเมื่อส่งโทรศัพท์ให้น้องก็เข้าไปคอเคลียร์ที่ซอกคอในขณะที่อีกฝ่ายกำลังรับสายพี่ชาย แสบถึงกับถลึงตาใส่ เขาอยากจะคุยกับพี่ชายแต่ถูกพัตเตอร์รบกวนและดูเหมือนว่าพัตเตอร์จะไม่ยอมหยุดง่ายๆเขาสัมผัสที่ต้นคอแล้วก็จูบเน้นๆ ดังจวบ แสบรู้ว่าพัตเตอร์คงไม่หยุดง่ายๆ พอเช้าๆแบบนี้ ไอ้หนอนน้อยมันคงตื่นแน่ๆแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลา เพราะเขาต้องการคุยกับพี่ชายต่อแต่พัตเตอร์ก็ไม่หยุด และลูบไล้ที่อกของเขา ขนาดอกแบนๆก็ยังลูบไม่หยุด ทำให้แสบปล่อยเลยลำเลยก็ทำให้พัตเตอร์ยิ่งย่ามใจ แสบได้แต่มองค้อนแล้วฟังพี่ชายพูดต่อ เมื่อรู้ว่าแม่เข้าโรงพยาบาลทำให้แสบตกใจ ผลักพัตเตอร์ที่กำลังนัวเนียกับเขาจนเกือบตกเตียง พัตเตอร์เองก็ตกใจเหมือนกัน อะไรแสบมีเรื่องอะไร แม่เข้าโรงพยาบาลไอ้เผือก ใจเย็นนะคงไม่เป็นอะไรอย่าร้องไห้สิ นี่เป็นอีกครั้งที่พัตเตอร์เห็นแสบร้องไห้ ยอมรับถึงเขาเห็นไม่บ่อยแต่เขาไม่ชอบขนาดแสบโดนทำร้ายบาดเจ็บสาหัส ยังไม่ร้องสักแอะ ทำให้เขาเองต้องรีบพาแสบไปที่โรงพยาบาล เขาได้รู้จักพ่อกับแม่และพี่ชายทั้งสองคนของแสบ พ่อและพี่ชายทั้งสองคนเป็นหมอ ส่วนแม่ในอดีตเคยเป็นนางพยาบาลแต่ตอนนี้มีอาการป่วย น่าจะเริ่มป่วยมานานแล้วแต่มาหนักก็ตอนที่แสบ มีคดีและถูกจับ เธอร้องไห้และกอดแสบ มันน่าแปลกที่แสบไม่ร้องไห้ต่อหน้าเธอ อาจเป็นเพราะแสบไม่อยากให้แม่เห็นน้ำตา ทั้งสุดเขตก็มองพัตเตอร์ แฟนของน้องชาย ไม่ยักจะเหมือนคนขี้คุกเลยสักนิด พบรักกันในนั้นจริงๆหรอ เขาหล่อกว่าทุกคนเท่าที่เขาเคยพบมา เขาว่าวาเลนหล่อแล้วแต่พัตเตอร์หล่อกว่าอีก แสบโชคดีชะมัด ขอบคุณมากนะครับที่คุณช่วยน้องชายผม สุดเขตเอ่ยขึ้นในขณะที่ น้องชายกำลังป้อนอาหารให้กับแม่ ครับไม่เป็นไร ผมยินดีช่วย จริงแล้วผมก็ต้องช่วยอยู่แล้วเพราะแฟนของผมนี่ครับ นี่ตกลงเป็นแฟนกันแล้วเหรอครับ ครับ หรือว่า ผมไม่คู่ควรกับน้องคุณ พูดอะไรอย่างนั้นครับ ผมไม่ได้ รังเกียจคุณ ที่ผมพูดไม่ใช่หรอครับ กลัวว่าคนที่ไม่เหมาะสมจะเป็นน้องผมมากกว่า คุยอะไรกันอยู่หรอครับมาทานข้าวดีกว่าสุดเขต ยูโรเรียกทานข้าวขัดจังหวะซะก่อน สุดเขตเอง ก็รู้ว่าพี่ชายไม่ได้ตั้งใจที่จะขัดเขา แสบมาร่วมวงทานอาหารด้วย หลังจาก แม่ทานยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้เผือกเป็นไงอาหารอร่อยไหม อร่อยอยู่แล้วพี่ชายฉันเป็นคนทำ ใช่ใช่พี่อ่ะเป็นคนทำเอง สุดเขตอมยิ้ม พร้อมกับเหลือบมองไปที่พัตเตอร์ สบตาของเขา แต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจ กลับไปตักอาหารให้กับแสบผู้เป็นน้องชาย แสบถ้างั้นดูแลแม่ทีพอดีพี่ต้องไปเข้าเวรแล้วอะ ครับ ผมดูแลแม่เอง ปะสุดเขต ยูโรลุกขึ้นยืนแล้วก็เรียกน้องชาย อะไรกันเหรอครับ ก็นายมาฝึกงานที่นี่ไม่ใช่เหรอ จริงด้วยครับ ขอตัวนะครับ ขอตัว สุดเขตต้องจำใจลุกขึ้นและตามพี่ชายไป ยูโรไม่รู้หรอกว่าทำไมสุดเขตถึงได้มาทำงานที่นี่ โรงพยาบาลแห่งนี้ใช่ว่าจะเข้าได้ง่ายๆ ยิ่งเข้าในช่วงนี้และเป็นเด็กฝึก มันยากมากเลยทีเดียว เขาจะไม่รับ หมอที่ไม่เป็นมืออาชีพเข้ามาทำงานที่นี่เด็ดขาด แต่สุดเขตได้มา เขาก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร งั้นผมขอตัวนะพี่ยูโร ตั้งใจทำงานล่ะอย่าให้พลาดนะสุดเขต ครับผมรู้ครับ ว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลชั้นหนึ่งผมจะไม่พลาดเด็ดขาดพี่เชื่อมือผม สุดเขตได้มาทำงานที่เดียวกับพี่ชายเพราะความตั้งใจ และโรงพยาบาลนี้ ก็จะทำให้เขามีอนาคต และได้เจอคนที่มีฐานะและมั่งคั่ง ได้เจอคนที่ พร้อมที่จะดูแลเขาได้ ด้วยความช่วยเหลือจากศรัทธา แค่เขาเอ่ยปาก ศรัทธาก็คุลีคุจอจัดการเรื่องนี้ให้เขาอย่างเรียบร้อย เรื่องนี้ เขาไม่บอกแม้กระทั่ง คนในครอบครัว ทางด้านทูเมื่อสืบรู้แล้วว่าเชอรี่อยู่ที่ไหนเขาก็ตามไปที่โกดังที่เก็บสินค้า รู้ว่าที่นี่มีอะไรแต่เขาก็ดึงดันที่จะมาได้พบเชอรี่จริงๆ เขามาพร้อมกับเพื่อนอีก3 คน เชอรี่กำลังหนีเขา เชอรี่คุยกันก่อนได้ไหม ไม่มีอะไรจะคุยกับนายปล่อยฉัน ใจเย็นๆไว้ทู ฉันรู้แล้วนะ ทูหันไปบอกกับเพื่อนในขณะที่เขายังคงจับข้อมือของเชอรี่อยู่ ฉันบอกให้ปล่อย นายตามมาที่นี่ทำไม ก็เชอรี่เป็นเมียฉัน ฉันไม่ตามเมียแล้วจะไปตามใคร เมียเหรอ นายเรียกฉันว่าเมีย และนายเคยปฏิบัติเหมือนฉันเป็นเมียนายไหม ปล่อยฉัน ฉันจะบอกซะวันนี้เลย ว่าฉันกับนายไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันตั้งแต่นายทำร้ายฉัน เชอรี่ ฉันขอโทษ เก็บคำขอโทษของนายไว้เถอะฉันไม่รับ พวกนายอย่าขยับหยุดตรงนั้นปล่อยเชอรี่ เนพูดด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม ปืนของเขาจ่อไปที่หัวของทู รวมถึงเลสและบัณฑิต ลูกน้องอีก10 กว่าคน ปลายกระบอกล้วนจ่อมาที่ทูและเพื่อนอีก2 คน พวกเขาบุกมาที่นี่ ไม่มีอาวุธติดตัวมาเลยสักชิ้น เพราะตั้งใจ จะมาคุยกับเชอรี่ไม่ได้ต้องการจะมาหาเรื่อง ทั้งๆที่รู้ว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยง พวกแกฟังฉันก่อนดิวะ ฉันแค่จะตามมาขอคืนดีกับเชอรี่ แกก็ได้ยินแล้ว ว่าเชอรี่ไม่อยากคุยกับแก ปล่อยเชอรี่เดี๋ยวนี้ ไม่งั้น ฉันจะยิงเพื่อนแกทั้งสองคน ทูจำเป็นต้องปล่อยข้อมือของเชอรี่ เพราะไม่อยากให้เพื่อนต้องเจ็บตัวเพราะเขา เขาไม่น่าชวนมันทั้งสองคนมาด้วยเลย ไปซะ ฉันบอกให้แกไปไง เชอรี่เหลือบมองทูกับ เพื่อนอีกสองคนที่เดินไป น้ำตาก็ร่วงเผาะเชอรี่เป็นอะไรไหม เลสรีบโอบไหล่เพื่อน ในที่สุดเชอรี่ก็พ่ายแพ้ ซบอกของเลสแล้วก็ร้องไห้หนักมาก ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง โอ้ยแกจะทำให้ฉันร้องไห้ไปด้วยเนี่ย เชอรี่ แกจะยังไงก็ว่ามาดิ จะให้ฉันเก็บมันเลยไหม จะบ้าเหรอเลส แกอยากกลับเข้าไปอยู่ในคุกหรือไง ใครจะอยากกันละเว้ย แต่ว่าเชอรี่ รีบพาเชอรี่เข้าไปข้างในเถอะ เชอรี่ตอบอะไรแกไม่ได้หรอก เชอรี่รู้ว่าทุกคนเป็นห่วง และกำลังถกเถียงกันเรื่องของเขา แต่จะให้ทำยังไง ในเมื่อเขาเลือกแล้วที่จะหนีเลือกแล้วที่จะจบ แต่ทูกลับตามมา มาย้ำ ทำให้ภาพเดิมๆมันย้อนกลับมา ทำให้เขาไม่อาจเก็บความรู้สึกไว้ได้อีกแล้ว ทูเอง ตอนนี้โมโหมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเขาจะโมโหมาก เพื่อนๆของเขากลับไม่ยอม เราจะกลับมาใหม่แล้วบุกมัน เอาให้มันตายกันไปข้างนึง ใจเย็นๆเย็นอะไรไว้ทูแกยังจะใจเย็นอยู่เหรอเมื่อกี้แกก็เห็นพวกมันหยามเราขนาดไหน มันคิดว่าพวกเรากลัวมันหรือไง เราก็กลัวเขาจริงๆไอ้ทู แกเปลี่ยนไปมากเลยนะเว้ย เพราะเชอรี่คนเดียว ทำให้แก ขี้ขลาดถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ แกต้องสู้ดิไม่งั้นแกจะออกมาทำไม ใจเย็นๆหน่อยโอ ทูมันคงมีเหตุผล ใช่ฉันมีเหตุผล ฉันคิดดีแล้ว ว่าใช้ไม้แข็งว่าการบังคับเชอรี่ไม่ได้แน่ ฉัน ต้องใช้ไม้อ่อน ไม้อ่อนแล้วมันได้ผลไหมวะ ใจเย็นๆไวโอแม่ไอ้บิ๊กแกก็ห้ามอยู่เรื่อยเลย ใครจะใจเย็นได้วะเป็นฉันนะ ฉันก็บุกให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไป จับมาสักหมดเรื่อง มันก็ได้แค่แต่ตัวสิวะ เชอรี่ก็จะกลับเกลียดเขามากไปอีกใช่ใช่จริงอย่างไอ้ทูนว่าแกนี่ไม่มีสมองเลยโอ อีบิ๊กนี่แกว่าฉันเหรอวะ เออ ฉันผิดก็ได้วะแล้วแกจะเอาไงต่อไอ้ทู วันนี้เราคงต้องกลับกันก่อน อะไรวะ แค่นี้เองเหรอ ใช่ แกเชื่อฉันเถอะ ฉันมีแผน ยังไงฉันก็ต้องเอาเชอรี่กลับมาเป็นของฉันให้ได้ อย่างนั้นกลับก็กลับวะ โอค่อนข้างโมโหโมโหมาก โมโหพวกไอเน ที่กล้าเอาปืนมาจ่อหัวเขามันออกจะดูเกินไปหน่อย เมื่อทูกลับไปถึงบ้าน ก็เจอกับลุงพอดี ซึ่งขอคุยกับลุงเป็นการส่วนตัว เขาค่อนข้างหงุดหงิดกับเรื่องที่หลานชายขอร้อง แต่หลานชายคนเดียวที่เขารักมาก คนเดียวที่ยอมติดคุกแทนเขา กับเรื่องเลวๆที่เขาทำได้ฉันจะช่วยแก แกคิดดีแล้วเหรอ คิดดีแล้วคิดเดียวแล้วลุงช่วยผมหน่อยเถอะนะ แกนี่ยังไง คราวที่แล้ว เมียแกก็เป็นถึงนักฆ่า คราวนี้เป็นแค่ลูกน้องมาเฟียหรือวะ โธ่ลุง ก็เมียผมทั้งคน คราวที่แล้วจนเชื่อ ก็ใบย่าน่ารัก แต่ว่าคราวนี้ จะเป็นยังไง ก็ น่ารักไม่เท่าใบย่าแต่ก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยลุง ฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกัน หวังว่าสเปคของแกคงจะไม่ตก เฮ้ย เสียอยู่อย่างเดียว ฐานะมันไม่สมกับแกเลยนี่สิ โธ่ลุง ฉันก็เคยติดคุกติดตารางมาแล้วจะเอาอะไรมาสมฐานะอีก ฉันชอบเขานะลุง ช่วยฉันหน่อยนะ ได้ได้ คนอย่างฉันเมื่อลงมือทำอะไรแล้ว ใครจะกล้าขัดวะ ต่อให้มันจะยิ่งใหญ่มาจากไหนมันก็ต้องยอมฉัน ขอบคุณนะลุง ผมจะยอมทำงานถวายชีวิตลุงเลย ไม่ต้องไม่ต้อง แกทำมาเกินพอแล้ว หลังจากเนี้ย ฉันจะทำอะไร โดยที่ไม่ประมาทหรือว่าเสี่ยงอีก เอาแบบกินน้อยๆแต่กินได้นานๆยิ่งได้เยอะฉันก็ยิ่งเสี่ยงดีไม่ดีจะพานแกซวยไปด้วย ผมดีใจครับที่ลุงคิดอย่างนั้น ฉันจะจัดการให้ ทูทั้งดีใจที่ลุงของเขาคิดได้ และดีใจที่เขาจะได้เมียกลับคืนมา ตอนนี้แค่รอให้ลุงจัดการเรื่องนี้ให้ ยอมรับ ว่าเขาต้องใช้วิธีนี้เท่านั้น ทาโก้ มาเฟียใหญ่ต้องแปลกใจเมื่อนักการเมือง อย่างสัญชัยมาพบเขา สัญชัยมาสู่ขอเชอรี่ให้กับหลานชาย ซึ่งเพิ่งออกจากคุก เขาแปลกใจตรงนี้แหละ ไอ้ที่อยากให้แต่งงานแทบตายคือลูกชายของตนเองทั้งสองคน ว่ายังไงคุณทาโก้ผมมาสู่ขอเชอรี่ ให้กับทูหลานชายของผม สองคนเนี่ยเคยเป็นคู่รักกันตั้งแต่อยู่ในคุก ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน แต่จะว่าไป ผมก็แปลกใจนะที่คุณมาสู่ขอ แต่หลานชายของผมมันชอบ คุณต้องยกเชอรี่ให้กับหลานชายของผม บ้านี่มันจะมากไปแล้วนะ ทาโก้ถึงขั้นทุบตู้เสียงดังใส่นักการเมืองใหญ่ อย่างสัญชัย ทำไม นี่คุณจะกล้าปฏิเสธผมอย่างนั้นเหรอ คุณก็รู้ต่อให้คุณจะยิ่งใหญ่มาจากไหน ผมก็ล้มคุณได้ คุณก็รู้นะคุณสัญชัย ต่อให้คุณจะเป็นนักการเมืองมีพรรคพวกมากแค่ไหน ผมก็ฆ่าคุณได้เหมือนกันและนี่มันที่บ้านของผม เอานะคุณทาโก้ค่อยๆพูดค่อยๆจา นี่ผมจะมาพูดเรื่องมงคล แค่ลูกน้องคนเดียว ยกให้ผมไม่ได้เหรอ หลานชายของผมน่ะ ไม่ใช่คนกระจอกงอกง่อย อีกหน่อยทรัพย์สมบัติที่ผมมีก็ตกเป็นของหลานชาย คุณคิดว่าไม่ดีเหรอถ้าเราจะเป็นดองกัน จากที่โมโห ทาโก้กลับยิ้มออกมาและนั่งลงคุยกับสัญชัยตามเดิม มันก็น่าคิดอย่างที่คุณพูด ถ้าอย่างนั้น ผมก็ขอเวลาสักหน่อยในการตัดสินใจ หวังว่าคำตอบของคุณคงไม่ทำให้ผมผิดหวังนะครับคุณทาโก้ แน่นอนครับ ผมจะให้คำตอบที่ดีที่สุดให้คุณแน่ ถ้าอย่างนั้นผมก็ขอตัว เมื่อสัญชัยไปแล้วทาโก้ก็เรียกเลสมาพบ มันยังไงกันไว้เลส นายรู้เรื่องนี้ได้ไงครับ ฉันถามแกว่าจริงหรือเปล่า เรื่องไอ้ทูทองลาดกับเชอรี่ จริงครับนายสองคนอยู่กินด้วยกันแล้ว แต่ไอ้ทูทองลาดมันเลวนะครับ เชอรี่ ก็เลยไม่อยากอยู่กับมัน เลวแบบไหน คือ มันเป็นการเข้าใจผิดกันหรือเปล่า พรุ่งนี้แกพาเชอรี่มาพบฉัน แต่ว่านายครับ แกจะขัดคำสั่งฉันเหรอ ไม่ครับ ได้ครับพรุ่งนี้ผมจะพาเชอรี่มาพบนาย เลสกังวลใจ โทรหาพัตเตอร์แต่ก็ไม่ติด เชอรี่รู้เรื่องที่ต้องไปพบทาโก้แล้ว นายใหญ่รู้ได้ยังไงเลส เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้ และฉันก็ไม่รู้ด้วยนายใหญ่ต้องการให้เชอรี่ทำอะไร ทำอะไร นั่นสิ หมอนั่นบอกอะไรกับนายใหญ่กันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ พร้อมไหมที่จะไปเจอนายใหญ่ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมวะ เน พี่เน ใช่ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม พวกเราก็ต่างรู้ๆกันอยู่ ว่าคุณทาโก้สั่งอะไรแล้วต้องทำตาม ขนาดคนเป็นลูกอย่างคุณวาเลนกับคุณพัตเตอร์ยังไม่กล้าขัด ฉันก็รู้เน ฉันจะไปแน่นอน ฉันไม่มีทางขัดอยู่แล้ว เพราะฉันอยากรู้เหมือนกันว่านายใหญ่มีเรื่องอะไรจะคุยกับฉัน เชอรี่ ฉันว่าเรื่องไม่ดีแน่ นั่นสิ เดี๋ยวเราสองคนจะไปเป็นเพื่อน ไม่ต้องกลัวนะเชอรี่